วันนี้รถตู้คอมพิวเตอร์เป็นอะไรครับพี่
มีอาการหอน
หอน
วิ่งวิ่งความเร็วด้วยแปดสิบถึงร้อย
อ๋อขับแปดสิบถึงร้อยเนี่ยรู้เลยว่ามันหอน
อ่าได้ยินเสียงหอนขึ้นมาแต่ว่า
อ่าลูกค้าก็เลยมาเปลี่ยนกับเรา
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้นะครับเราถอดเฟืองท้ายแล้วก็เอาเฟืองท้ายเนี่ยไปดูแล้วว่าปัญหาก็คืออยู่ที่ไหนครับพี่
จานเฟืองเสียครับเป็นรอยแล้ว
อ่าจานเฟืองเสียเดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่าจานเฟืองเสียเนี่ยเป็นยังไงอ่านี่ก็คือเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วถูกไหม
ใช่
อ่า
นี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วพร้อมใส่แล้วครับ
พร้อมใส่แล้วอ่าก็คืออันนี้เป็นจานคุณภาพเลย
จานแท้เลยครับ
จานแท้เลยโอ้โห
ครับถอดแท้จากรถมาเลย
งั้นประหยัดมากไม่ต้องไปเปลี่ยนทั้งลูกนะครับถ้าเกิดปัญหามีแค่นี้อ่าตอนนี้นะครับเราอยู่บนรถแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฟืองท้ายที่เปลี่ยนไปเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างแล้วขับเนี่ยแปดสิบขึ้นไปถูกไหมช่างแนบ
ครับ ใช่ครับมีอาการหอน
อ่าว่าเสียงนิ่มไหมอ่านุ่มไหมถูกไหมฮะ
โอ้ ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นทางด่วนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเสียงกันว่าเป็นยังไง
ครับผม
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับนนท์ช่างแนบนะครับอ่ากับส่งการช่างนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยกับรถตู้
รถตู้คอมพิวเตอร์
อ่าคอมพิวเตอร์นะครับวันนี้รถตู้คอมพิวเตอร์เป็นอะไรครับพี่
ครับ มีอาการหอน
หอน
วิ่งวิ่งความเร็วด้วยแปดสิบถึงร้อย
อ๋อขับแปดสิบถึงร้อยเนี่ยรู้เลยว่ามันหอน
อ่าได้ยินเสียงหอนขึ้นมาแต่ว่า
อ่าลูกค้าก็เลยมาเปลี่ยนกับเรา
ใช่ครับ
เดี๋ยวขั้นตอนเนี่ยก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรบ้างกับเฟืองท้ายหอนนะครับอ่าขั้นตอนแรกก็คือเราเดี๋ยวเราถอดเฟืองท้ายมา
ครับ ถอดฟองน้ำมาดูก่อนมาเช็คก่อน
เพื่อมาหาสาเหตุว่าเฟืองท้ายเป็นอะไรถูกไหมพี่อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าถอดเฟืองท้ายแล้วมาดูอาการว่าเป็นยังไงไปเดี๋ยวไปดูกัน
ครับผม ครับผม
Moving silent, feel the violence, the incitement. I know the assignment. I'm taking over, I'm sick of mediocre.
อ่าตอนนี้นะครับเราถอดเฟืองท้ายแล้วก็เอาเฟืองท้ายเนี่ยไปดูแล้วว่าปัญหาก็คืออยู่ที่ไหนครับพี่
จานเฟืองเสียครับเป็นรอยแล้ว
อ่าจานเฟืองเสียเดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่าจานเฟืองเสียเนี่ยเป็นยังไง
ครับผม
อ่า
นี่ครับเป็นรอยเป็นรอยครับด้านหลังเป็นรอยแล้ว
นะครับผม รอยแค่นี้นี่นะ
ใช่
ก็
นี่หอนเลย
หอนเลยแล้วมันมันไปโดนได้ไงครับพี่
ครับ ไอ้นี้อาจจะเกิดจากไก่น้ำมัน
น้ำมัน
ใช่น้ำมันหมดคุณภาพไปแล้ว
อ๋อก็คือ
อ่าแล้วก็การใช้งาน
อ่าก็คือแค่
เยอะ
บำรุงไม่ค่อยบำรุง
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ามันก็เลยทำให้เกิดแบบนี้ได้แต่ถ้าเกิดเราใส่น้ำมันเนี่ยตลอดมันก็ไม่เป็นอย่างนี้
เนี่ย ใช่ อ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันตามระยะก็ส่วนมากยังไม่ค่อยเป็น
เอาไม่ค่อยเป็นดังนั้นอย่าลืมนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันตลอดนะจะไม่ต้องเฟืองท้ายหอนนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
อ่าพอพอเรารู้แล้ว
ครับ
เป็นแค่จานอย่างเงี้ยเราต้องเปลี่ยนทั้งลูกไหม
จานจานกับเดือย ไม่ครับเนี่ยเราเปลี่ยนแค่เนี้ย
อ๋อเดือยก็เป็นเหรอพี่
หายเลย เดือยเดือยเป็นครับ
ไหนขอดูหน่อย
เดือยเดือยก็เป็นเพราะจะเป็นคู่กัน
อ๋อเป็นคู่กันเลยเป็นรอ่ยเดียวเนี่ยคือหอนละ
ใช ใช่ถ้าถ้าจานเป็นรอยเดือยก็ต้องเป็นรอยด้วย
อ่าอย่างนี้เราก็แค่เปลี่ยนจานให้ลูกค้าแบบนี้เลย
ใช่ครับ
Yeah, we do anything. Took everything to extreme, cause we were suppressed when we had big dreams.
อ่านี่ก็คือเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วถูกไหม
ใช่
อ่า
นี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วพร้อมใส่แล้วครับ
พร้อมใส่แล้วอ่าก็คืออันนี้เป็นจานคุณภาพเลย
ครับ จานแท้เลยครับ
จานแท้เลยโอ้โห
ครับถอดแท้จากรถมาเลย
งั้นประหยัดมากไม่ต้องไปเปลี่ยนทั้งลูกนะครับถ้าเกิดปัญหามีแค่นี้เราสามารถเปลี่ยนแค่จานอย่างเดียวได้ก็คือขับสบายไม่มีหอนละอ่าเดี๋ยวเรา
ครับผมใช่เงียบกิ๊บ
เดี๋ยวเราไปใส่ดูว่าเฮ้ยขับแล้วเป็นยังไงไปเดี๋ยวไปดูกัน
ครับผม
And I will die with no regrets. This needs to come to An end. I'm seeing all red. And, and now the king is.
อ่าตอนนี้นะครับเราอยู่บนรถแล้วนะครับกับช่างแนบนะครับช่างไก่เป็นคนขับนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฟืองท้ายที่เปลี่ยนไปเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างแล้วขับเนี่ยแปดสิบขึ้นไปถูกไหมช่างแนบ
ครับ ใช่ครับ มีอาการหอน
อ่าว่าเสียงนิ่มไหมอ่านุ่มไหมถูกไหมฮะ
โอ้ ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นทางด่วนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเสียงกันว่าเป็นยังไง
ครับผม
And now the king is You can't stop me, I'm a problem. I can feel my adrenaline calling.
นี่ครับช่างไก่ซิ่งละ มาดูว่าขับเก้าสิบเสียงจะเป็นยังไง
ร้อยแล้ว
อ่านะครับเมื่อกี้เป็นไงพี่ช่างแนบ
โอ้อย่างกับป้ายแดงเลยครับเงียบเงียบกริบเลย
ป้ายแดงเลยเงียบ เงียบเลยนะครับเมื่อกี้เห็นไหมว่าขับเกือบถึงร้อยเลยเนาะ
ครับผมไม่มีเสียงอะไรเลย ครับผม
โอ้โหเงียบเลยดังนั้นหมดปัญหานะครับ
ครับ
เราแค่เปลี่ยนแค่จานเองเท่านั้นเองเนาะ โอ้ไม่ได้เปลี่ยนทั้งลูกด้วย
ใช่ <chuckles> ครับผม
โอ้โหเหมือนใหม่เลย
เหมือนใหม่เลย <chuckles> เหมือนรถใหม่ไปเลย
อ่า ครับผม
เงียบกริบเลย
เอาละเดี๋ยวเราขับกำลังขับกลับ
You can't stop me, I'm a problem. I can feel my adrenaline calling.
อ่านะครับผมเราสรุปให้นะครับก็เราดูละเหตุผลที่เอ่อเฟืองท้ายหอนเนี่ยก็มาจากจานทั้งหมดเลย
จานเฟืองครับ
อ่าดังนั้นหมั่นดูแลถ่ายน้ำมันตลอดนะครับแต่ถ้าเกิดเกิดปัญหายังไงลองให้ช่างแนบมาดูให้
ครับผม ครับ
อ่าร้านส่งการช่างอย่าลืมนะครับเก่งเรื่องเฟืองท้ายสุดๆเลยอ่า
โทรมาปรึกษาฟรีครับผม
แน่นอนนะครับช่างแนบเรามีช่างแนบที่โอ้โหช่างที่เก่งนะ
<chuckles>
<laughs> อ่ะดังนั้นครับก็ยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับหรือมีปัญหาอะไรที่เจอมาลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราไปทำคอนเทนต์นั้นให้นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย